วันนี้ วันพระ ออกพรรษา
ครับ นั่งหลวงตาอยู่ข้างใน
นี่นะนี่นั่งนี่ ออกพรรษา มันก็มีวันเข้ากับวันออก2 วัน คือถ้าเข้า ขึ้น15 ค่ำเดือน8ก็มาออก ขึ้น15 ค่ำเดือน11ถ้าหากว่าอธิษฐานพรรษาแรม1 ค่ำ เดือน8ก็มาออกแรม1 ค่ำเดือน11แต่นี่เราอธิษฐาน วันพระวันเข้า
วันพระ ครับ
ก็ออกวันนี้แต่ว่าต้องรักษาผ้าครองคืนหนึ่ง
อ๋อครับ
รักษาผ้าครองคืนหนึ่ง นี่การเข้าพรรษานี่ ตามเรื่องย่อๆหมายความว่าสมัยก่อน พระออกไปธุดงค์ไปปฏิบัติธรรม พอ แล้วก็กลับมาหา ออกเรียกกลับมาหาแล้วฝนเปียกนั่นเป็นเรื่องผ้ากฐิน หมายความว่าชาวบ้านพระก็ออกธุดงค์ไปยังไม่ได้ห้ามจำพรรษา จาริกไปทั่วๆก็ไปเหยียบพืชผักเหยียบ ข้าวต้นข้าวที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้เขาก็มา
ครับ
บ่นร้องเรียนกับพระพุทธเจ้าฟ้อง
ครับ
บอกพระไม่เรียบร้อยทำลายทรัพย์สินเขา
ครับ
ไม่ ท่องเที่ยวไปเรื่อยไม่รู้จักพักผ่อนหรือไงอะไรทำนองนั้นมั้ง พระเจ้าก็เลยตรัสห้ามว่าพอฝนเริ่มลงคือ กลางเดือน8ก็ให้ทุกพระหาที่จำพรรษา เป็นเวลา3 เดือน พอถึง กลางเดือน11ก็ให้ออกพรรษาได้ ก็เป็นการจำอยู่จำพระก็จะถือโอกาส อยู่กับที่เนาะใคร่ครวญตัวเอง
ครับ
ไม่รู้ทำไงกันบ้าง ก็หมายความว่าระยองนั้นก็ถ้าเป็นเราก็เราไม่ได้ท่องเที่ยวไปไหนไปกินน้ำมนต์ก็ไปค้างคืนไม่ได้
อ๋อครับ
ก็เป็นเรื่องที่จะต้องอธิษฐานบำเพ็ญอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ใช่ทีนี้ในระหว่างเข้าพรรษานี่ก็ถือว่าพระ อยู่ปฏิบัตินะ
ครับ
สำหรับความรู้สึกหลวงตานะ
ครับ
นั้นผลบุญอะไรที่ หลวงตากับพระสงฆ์วัดเขาวงจำพรรษา บำเพ็ญเพียรบำเพ็ญ งานของพระศาสนาจะมีประโยชน์ต่อพระศาสนาต่อแผ่นดินพระศาสนาเพียงใด ต่อตัวพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คือพวกเราเองเพียงใด ขออธิษฐานให้บุญทั้งหลายนั้นจงปรากฏแก่โยมทั้งหลายที่บำรุงพระพุทธศาสนามาโดยตลอดโดยเฉพาะช่วยเหลือในสายวัดท่าซุงกับวัดเขาวงของเรา ขอโยมทั้งหลายจงมีความสุขได้รับอานิสงส์ประหนึ่งได้อยู่จำพรรษาด้วยตัวเองและโดยเฉพาะพรรษานี้หลวงตาก็ ออกจากทำวัด กรรมฐานตอนเย็นส่วนรวมแล้ว ก็จะขึ้นไป ภาวนาที่ใต้ฐานองค์ปฐมเพราะวัตถุมงคล มีอยู่ตามภาษาโบราณเขาเรียกว่าไตรมาส3 เดือนแปลว่า3 เดือน ก็ใน3 เดือนนี้ก็จะอธิษฐานทุกคืน ถามว่ามั่นใจยังไงว่าจะเกิดอานิสงส์เกิดอานุภาพ หลวงตาก็บอกว่าหลวงตาเชื่อในอานุภาพของพระพุทธเจ้ามีไม่มีประมาณไม่สงสัย พระปัจเจกพุทธเจ้าไม่มีประมาณพระอรหันต์ทั้งหลายพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิชอบไม่มีประมาณ เรามั่นใจตรงนั้นขอความไม่มีประมาณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือพระบริสุทธิคุณพระปัญญาคุณพระมหากรุณาธิคุณ และญาณอย่างรู้ทั้งหลายของพระคุณท่านนี่ไม่สงสัยเลยขอสิ่งเหล่านี้ จงปกปักรักษาวัดเขาวง ปกปักรักษาภิกษุสามเณรและบุคลากรภายในและที่เข้ามาในภายนอก จงอยู่ในอานุภาพของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีท่านเป็นที่พึ่ง และวัตถุมงคลที่เราตั้งไว้แล้วเราไปอธิษฐานตรงนั้นก็ขอจงมี อานุภาพ ประดุจอานุภาพไม่มีประมาณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ส่วนใครเอาไปบูชาแล้วจะได้อานุภาพ ไม่เหมือนกันแน่นอนถ้าจิตเข้าถึงกระแสอย่างนี้ก็ได้รับเต็มที่ คุ้มครองเต็มที่แต่เอาไปใช้ในทางที่ผิดที่ไม่ดีไม่ชอบ ท่านก็คงไม่คุ้มครองมั้ง <laughs> นะก็ขอให้ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้อยู่ในกระแสพระนิพพาน ภาษาบาลีเขาเรียกกระแสพระโสดาบันนะคือให้นึกถึงอย่าประมาทนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ว่าร่างกายนี้ต้องสิ้นชีวิตแน่นอนก็ไม่ได้เสียดายอะไรเพราะขณะนี้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราพระนิพพานเป็นที่ไปรออยู่แล้วและทรัพย์สินจริงๆของเราก็คือศีล5ข้อบริสุทธิ์ศีล227บริสุทธิ์อันนี้มีอยู่แล้ว แล้วพระธรรมที่เราปฏิบัติกันอยู่ก็ ปฏิบัติกันเท่าที่เราทำได้เต็มความสามารถอยู่แล้วก็ไม่ได้บกพร่องด้วยเจตนาอะไร ด้วยอานิสงส์อันนี้ขอให้ทุกคนที่รับวัตถุมงคลไป จงได้รับความคุ้มครองและมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง มีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นที่ไป และให้พ้นทุกข์จากการเกิดมีร่างกายหรืออุบัติอันตรายใดๆอันจะเกิดแก่ร่างกายซึ่งยัง ไม่สิ้นชีวิตขอจงปลอดภัย ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และความดีของตัวเอง นะขอให้ได้รับผลตามนี้นะ